สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ Shopee Social Partner Ranking ยิ่ง Rank สูงโบนัสยิ่งสูง คือแคมเปญที่ให้รางวัลแก่ร้านค้าที่สามารถทำออเดอร์จากลิงก์ Affiliate ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแต่ละเดือน โดยออเดอร์จะถูกนับสะสมจากทั้งเดือนนั่นเองนะครับสำหรับ rank ต่างๆนะฮะจะถูกแบ่งออกมาเป็น 6 rank ตามจำนวนออเดอร์ตามลำดับนะครับได้แก่ Beginner Starter Gold Platinum Diamond แล้วก็ Top 50 เมื่อเริ่มต้นเข้าร่วมแคมเปญร้านค้าแต่ละท่านนะฮะจะถูกจัด rank ตามจำนวนออเดอร์ที่ท่านเคยทำได้ตั้งแต่เข้าร่วมโปรแกรมมา ตามลำดับดังต่อไปนี้สำหรับร้านที่เคยได้ออเดอร์ไม่ถึง 10 ออเดอร์นะครับ rank เริ่มต้นเนี่ยจะถูกจัดเป็น Beginner ในขณะที่ร้านที่เคยทำออเดอร์ได้มากกว่า 10 ออเดอร์นะครับ rank เริ่มต้นเนี่ยจะถูกจัดเป็น Starter นั่นเองนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ให้ร้านไปที่ Google ที่ช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า Shopee Social Partner เมื่อเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าสู่ระบบ แต่ในกรณีที่ใช้งานครั้งแรกให้คลิกที่ตัวอักษรสีแดงเพื่อตรวจสอบ Username และรหัสผ่านตั้งต้นครับ แต่ในกรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ให้คลิกลืมรหัสผ่านเพื่อเซตรหัสผ่านใหม่ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยให้คลิกที่เมนู Ranking Bonus ก่อนที่คลิกเข้าร่วมแคมเปญนะฮะจะมีรายละเอียดแจ้งเกี่ยวกับรางวัลหากทำออเดอร์ได้ถึงแต่ละ rank รวมถึงเงื่อนไขและข้อกำหนดของแคมเปญ เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถคลิกเริ่มแคมเปญได้ทันที เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หากพบว่าร้านของคุณเนี่ยมีหลอดนับโปรแกรมอยู่ที่ Rank Beginner นะครับ ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์จะมีวิดีโอนะครับให้ท่านได้ศึกษาก่อนหลังจากนั้นนะครับ ท่านต้องทำข้อสอบ ซึ่งสามารถทำกี่ครั้งก็ได้นะครับ จนกว่าจะผ่านเกณฑ์ เช่นกันนะครับสำหรับร้านค้าที่เข้ามานะครับและเป็น Starter แล้วเนี่ยร้านค้าเนี่ยนะฮะไม่ต้องทำข้อสอบนะครับแต่สามารถทำออเดอร์เนี่ยเพื่อไต่ rank เป็นลำดับที่สูงกว่าได้เลยในทันทีนะครับ